สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับผม มื้อนี้บ่าวโจสิพามาชมราคาควายตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองเด้อครับเด้อครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับผม 2568 ครับผม บ่ได้มา 3 อาทิตย์ครับ ทางตลาดเขาเจ้าขยายออกกว้างเลยครับผม เวียดนามเขาหลายเป็นทนายครับ อำเภอศรีบุญเรืองเฮานี่ครับ ผู้ใดอยากนำงัวนำควายมาขายเด้อครับเด้อ หลายคักครับผม รถพ่วงก็ว่าจะคันครับผม จอดอยู่ด้านหลังมันครับผม นี่ครับผม พ่อค้าแม่ขายคนมาหลายเด้อครับเด้อ ครับผม คันนี้ก็เพิ่นเพิ่งเอามาครับผม เดี๋ยวบ่าวโจสิพาเข้าไปสอบถามข้างในครับ ครับผม บ่แพ้ไผเด้อครับเด้อ ตลาดครับผม ใหญ่คักครับผม เขาเจ้าขยายออกมากว้างเลยครับ กว้างเป็นตาหน่ายครับผม เวียดนาม คึกคักครับผม คึกคักครับ อำเภอศรีบุญเรืองเฮาครับ เดี๋ยวเข้าไปชมนะครับผม ครับผม สเปรย์ฉีดเบิดครับผม เวียดเบิดครับผม พี่น้องครับผม บ่ต้องบ่จังไรครับ คนเลี้ยงเขาบ่ทันนะครับ บ่ทันกินเขาเจ้าดอก เขาเจ้าดึงเอาเบิดแล้ว นี่เด้อครับเด้อ พี่น้องครับผม กว้างอีหลีครับผม เฮ็ดคัก เฮ็ดใส่ โอ้ย มาตรฐานเลยครับผม สีสเปรย์เบิดครับ บ่ทันได้มีเลยครับ มีแต่เวียดเอาเบิดบ่ครับผม คนไทยเฮาได้ตัวบ่ครับ คนไทยเฮา หรือว่าเวียดได้เบิดแล้ว
เออ เวียดเอาเบิดแล้ว
มีแต่เวียดเอาเบิดครับ นี่ครับผม สเปน มีแต่เวียดเอาเบิดเด้อครับเด้อ บอกตรงเลย บ่ทันได้มีตัวไทยอยู่ บางตัวก็แยกลูกแยกแม่ เบิ่งเด้ สเปนน่ะ สีฟ้า สีแดงมีเบิดครับพี่น้อง
แต่ในหอยใหญ่ยังบ่ได้ซื้อสัมผัส
ใส่ในหอยใหญ่
นี่เด้
ได้จักตัวแล้วครับนี่ ได้จักตัวแล้วอีพ่อ
ตายโลด
เบิ่งดูครับ ตัวผู้เด้นี่ เอ้ย เบิ่งเด้อครับ
จากพุ่นละ
นี่ครับผม อันนี้ตัวแรกเด้อครับเนี่ย มันเป็นลูกพ่ออะไรครับนี่ มีอะไร
ไปเขาว่าให้แม่เขาว่าลูกตัวไหนบ่ ลืมแล้วซื้อน้องเขาเจ้าว่า
ตัวครับ แม่ไปใส่ แม่แล่นนำเวียดเด้
แม่นบ่ เขาบ่ให้
แม่เขาบ่ให้ครับผม มึงนี่
ตะลูกมา
มันเป็นแต่สังเถอะ เปิดเท่าไหร่นี่
เปิด 15
15,000
เออ
โอ้ย มึงนี่ครับพี่น้อง หันหน้ามันนี่ด้วยลูก มึงด้วยหลังไหม โอ้ย
หันหน้าไปบ่
<coughs> เบิ่งด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ
พี่แม่หันมาพี่แม่ลูก
หันเลย
เบิ่งเด้อ เป็นตาซังเด้อครับ
บ่อยากเข้ากล้องอยู่พุ่นน่ะ
เบิ่งเด้อ
เข้ากล้องพุ่นน่ะ
โอ้ย หล่อครับ เบิ่งแม่หน้าตาครับผม เปิดไว้ 15,000
15,000 โอ้ย บ่ได้ยินเอาไว้ทำ
15,000 ครับผม 15,000 ครับผม ควายงามเฮาก็คือเก่าแหละครับ เป็นไงพ่อ
โอ้ย เอาควายมา รอดร้อยเดียว
ไหนมาจากตัวพ่อ
ได้มาสามตัว
เตี้ย ขายเบิดแล้ว
ยังอยู่อะ
เปิดไว้ 15,000 จ้ะ
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์นี้หน่อย
098
098
413
413
1579
1579 ครับผม ห้อยน้อยซัมซุง ผู้ใดสนใจอยากได้ตัวนี้น้อยไปขุนครับ เบิ่งด้วยล่ะ
คนได้ 4 เดือนแล้วเนี่ย
โอ้ น้ำนมดีครับผม โอเค มันๆ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปใส่ก็มีแต่สเปรย์พี่น้อง นี่เลยครับผม จังซั่นแหละนะครับ สเปรย์ฉีดไปแล้วครับผม
ลูกน้อยติ
ว่ามันสิหมาน
เนี่ยครับผม
บัดนี้เปิด 25 บ่เปิดพอ 29 ดอกบัดเนี่ย
เอ้ย ตัวนี้ลูกเก้า
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญครับผม
ครับ แล้วอ้อยพอดีได้เอาออกมาเนี่ย ตัดอ้อยแล้วพอดี
ผู้เขียวด้วยครับผม เบิ่งด้วยครับผม ควายแม่นางน้อยครับ เป็นควายงามนะครับ ก็จักเดือนแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้มันสิบ่ได้ 10 เดือนพอดี
10 เดือนครับ เบิ่งเลย ควาย 10 เดือนครับพี่น้อง เบิ่งเลย ตัวแม่ยังดีเด้อครับ 10 เดือน ผู้ใดสนใจครับผม อยากจะเลี้ยง เอาแบบงามๆ มันสิแหละครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์นี่คุณว่า
065
065
095
095
5650
5650
ครับผม
พ่อเบาภูเขียว
ครับผม
กิ่งกลางสอบถามได้ เปิดเท่าไหร่มื้อเนี่ย
25 ครับ
เปิดไว้ 25 ลูกเก้าเจริญเนาะครับเนาะ
ครับผม
สิเข้า 10 เดือนแล้ว
ครับ
นี่ครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ โอ้ย เอา
หางดีโพด
หางนี่ยาวครับ มันๆ เด้อคุณพ่อเด้อ ครับ ครับผม พี่น้องมาเบิ่งงัวครับผม มัดไว้เนี่ย เท่าไหร่นี่ครับ ตัวละเท่าไหร่ โอ้ ว่าผู้ใด เพิ่นว่าตัวละ 5,000 กว่าว่าซั่น เบิ่งนี่งัวแหมพี่น้อง
นี่บ่
แม่นครับ
จักแล้ว
เนี่ยครับ ตัวผู้ตัวแม่เรียกได้เบิด นี่ครับผม แม่นเบิดเลยครับ ผู้ใดเลี้ยงงัวครับ น้อยๆ ก็รอแคลตัวละ 5,000 กว่าว่าซั่น แต่ของพ่อตัวใดครับผม ของพ่อตัวนี้เตี้ย
แม่น
เปิดเท่าไหร่นี่พ่อ
30,000 ไป
มันมันบ่ครับ
จักแล้วละบ่ทัน
พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ก็ 30,000 เท่าไหร่
32,000
32,000 มึงครับ นี่ครับผม โอ้ สูงใหญ่ดี แต่ว่าบ่รู้ว่ามันท้องบ่ท้อง เพิ่นบ่ทันได้ บ่ทันได้ตรวจท้องมันนะพ่อ
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เพิ่นอยากได้ท้อง ขายแขกดอก
โอ้ นี่ครับผม จังซี่มันก็ฉีดสเปรย์เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังได๋ นี่ครับผม สเปรย์ด้านหลัง เพิ่นฉีดเบิดแล้วครับผม โอ้ย จักสิถ่ายแบบใดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เวียดเพิ่นเอาเบิดแล้วครับผม บ่ทันได้ถ่ายดีอยู่ครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อครับพี่น้อง บรรยากาศครับผม โอ้ย จังซี่แล้วก็พอแล้วก็เปิด
โทษน้ำฝน
น้ำผู้ใดครับผม
นั่นนะ ใส่เม็ก น้องชาย
45,000 ติพ่อ ครับ ผู้ใดต้องการควายพ่อพันธุ์เด้อครับเด้อ ควายมันถืกเขาก็ซื้อพ่อพันธุ์ไปเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ ไปคุ้มฝูงเอาเลยนี่ครับผม นี่ครับ ไปบอกคนเอาเบอร์โทรมาในพ่อก็ได้ตัว เพิ่นเฝ้าอยู่ติ นี่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ เอาเบอร์โทรนะอีพ่อ
เอาเบอร์โทร 089
089
577
577
1805
1805 ครับ ไว้อยู่ไสครับผม
ผาขาว
ผาขาวเด้อครับเด้อ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 45
45,000 ครับผม มันเป็นลูกผู้ใดเนี่ยครับ
ลูกเบิ่ม
ว่าแล้วว่าเดี๋ยวเบิ่งหน้าว่าสิเว้าอยู่ ลูกเบิ่มพันล้านครับผม 45,000 ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ จักหน้อยครับผม นี่นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม กิ้งก้างสอบถามพ่อแล้วได้ครับ เป็นลูกเบิ่มพันล้านครับผม เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเด้อครับเด้อ น้ำเชื้อมันแพง ควายก็ถืก เขาก็เอาแบบนี้แหละครับผม เอาโอเค มันหมานครับ
ตัวผู้ลูกหยกจูเนียร์ ใบหลอดมีครบครับ
เบิ่งควายดอนควายเผือกครับผม ตัวนี้ลูกหยกจูเนียร์ครับผม ใบหลอดครบ นี่ครับผม เป็นควายดอนนะครับเด้อ โอ้ สะอาดดีครับผม ผู้ใดสนใจครับผม กิ้งก้างสอบถามห้อยเป็ดได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตา ลูกหยกจูเนียร์มีใบมีหลอดพร้อมเนาะครับเนาะ
มีครับ
เขาเปิดไว้เท่าไหร่กันนี่
เปิดไว้ 25
25 ตัวผู้เด้อครับเด้อ ตัวนี้เด้
21 ตัวเมีย ลูกไอ้ลูกเข่ง มีใบพร้อม
โอ้ ตัวนี้ลูกเจ้าเข่งอยู่หนองบัวซ้อนี่เนาะ
ครับ
นี่ครับผม
ตัวเมีย
เปิดไว้ 20,000 ครับผม งัวงามคู่เลยครับ เอาไปพร้อมกันเลยครับ ตัวนี้เปิดไว้ 21 ตัวนี้เปิดไว้ 25 เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
091
091
360
360
3477
3477 ครับผมกิ้งก้างสอบถามห้อยเป็ดได้
ครับ ไทยบักนั่นน้ำแน่นน่ะ ไทยบักซาเล้งผมน้ำแน่น
อันนี้มาจะใส่นี่
ไว้แค่ผมปีกว่าแล้วเด้อน่ะ
เจ้าซาเล้งว่าซั่น <laughs>
จักบาทเนาะ บักงามๆ นี่
อันนี้ก็ของเจ้าเตี้ย
แม่น
จักบาท จักบาทเนี่ย
กล้วยแคะครับผม กล้วยแคะ
ได้บ่
จักบาทกล้วยแคะนี่
10,000 ครับ
โอ้ 10,000 นี่นะครับผม ผู้ใดอยากได้กล้วยแคะ ปีหน้าก็เซิงได้เลยนะครับนี่
แก้วคู่หนึ่งอะเด้อน่ะ
เอาอีหลีนะ
ครับ
พี่น้องครับผม เบิ่งกล้วยแคะ เจ้าซาเล้งว่าซั่นเพิ่นว่าได้
บ่กินบ่ฮู้จักแล้วขายไป
บ่ เปิดไป 10,000 กล้วยแคะน้อยแม่พี่น้อง อายุเท่าปีแล้วก็
ปีกว่าแล้วครับ มันได้น้องแล้วแม่
สูงเท่าไหร่นี่ จะได้พัน
75 เซน
75 เซน
ครับ
ซาเล้งครับ ซื้อซาเล้งตัวผู้ติ
ติดรถซาเล้งบ่ได้โดดขึ้นเลย
ผู้ใด โอ้ ไปจากก็หลายคือจากหัว เปิดไว้เท่าไหร่กับ 10,000 10,000 ติ
บ่เหลียว
เปิดไว้เท่าไหร่
15,000 พุ้นตัว
เปิดไว้ 15,000 เอาเบอร์โทรอีกเนี่ย
091
091
360
360
3477
3477 ซื้อว่าบักซาเล้งน้อยตัวนี้
ครับ
สูง 75 เซนพอดี
ครับ
นี่นะครับ ผู้ใดได้พ่อพันธุ์นะครับ ด้วยรุ่นใหม่ครับผม โทรสอบถามห้อยเปียดได้ครับผม ฮู้เป็นแต่นายเนาะครับน้อยเนาะ
ฮู้ครับ
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เปิดได้ 15,000
ขี่ซาเล้งไปนาประจำ
โอเคครับผม มันๆ ครับผม โอ้
โทรก่อน โทรไปก่อน
นี่ครับผม
โอ้ย 2 ปี 4 เดือนนะ ฮะ เออ
ตัวนี้ลูกผู้ใดก็
ลูกทองใบครับ
ลูกทองใบ นี่ครับผม
เปิด 52,000 นะ
โอ้ ครับผม เบิ่งนะครับพี่น้อง สูงเท่าไหร่ก็
สูง 147
147 ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตา เบิ่งบั้นท้าย เบิ่งหาง นี่ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ จับเขาไว้ไหมลูก เออ จับเขาไว้ 2 ปีเท่าไหร่ก็ 2 ปี 4 เดือน โอ้ เบิ่งหัวโหนกนูนครับผม มีใบมีหลอด ใบหลอดครบครับผม นี่ครับผม เจ้าทองใบ ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ควายเฮาอยู่ภูเขียวก็เอาเบอร์โทรศัพท์นี่ลูก
094 ครับ
094
939
939
1328
1328 นี่ครับ เบิ่งหัวโหนกนูนดีเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม คอแง่คอตันๆ ครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้ 52,000 ครับ
52,000 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ครับ ต่อได้
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจอยากได้พ่อพันธุ์นะครับเด้อ ไปคุ้มฝูงครับซุมื้อนี้ครับ ราคาควายมันถืกเขาก็ต้องซื้อแบบนี้ แต่กี้บ่ได้เด้อครับ ซ้ำนี่ หลายแสนอยู่ครับ นี่ครับผมโอ้ยาวดีอ้วนปั่นหมู เอาปล่อยเลยลูกนี่ครับผม ลูกทองใบครับผม โทรสอบถามเลยครับเด้อมีใบมีหลอดพร้อมเอกสารครบทุกอย่างครับผม กิ่งกลางสอบถาม ห้อยยาได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อยู่ภูเขียวเอามาจากตัวเนี่ยครับ
เอามาสามตัวครับ
ขายเบิดเลยติ
ขายสองย่างหนึ่ง
ขายสองอย่างหนึ่งนี่ครับผมโอ้ยครับผม
งามครับงาม
เวียดเขาพอถามให้ติเนี่ย
เวียดก็ให้อยู่
มันให้บ่ได้ราคาเขาเนาะ
ให้บ่ได้ราคา
นี่ครับผมเอา มันหมันนะครับเด้อ
ปานน้ำ
นี่ครับผมผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงเด้อครับเด้อ นี่ครับแม่ลูกเดียวพอ
เอาแม่ลูกลูกแม่กินนม
มันเป็นลูกผู้ใด
ผมบ่ได้ถามบ่ได้สอบได้ถามผมบ่ได้ถามว่าลูกแม่ลูก
บ่ได้ถามเพิ่นเนาะพอเนาะ โอ้มันครับผมแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อ
หลอดแท้ละ
ลูกหลอดมีใบมีหลอดพร้อมเต
บ่ได้ถามบางใบแต่ว่าลูกหลอดแท้
ลูกหลอดแท้ครับผม
ลูกโต
แดงครับผมพ่อเปิดไปเท่าไหร่ครับ
26,500
26,500เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพอ
065
065
016
016
3328
3328งัวอยู่ไสพอ
พ่อพวนอำเภอสว่างแดนดิน
อำเภอสว่างแดนดินสกลนครน่ะ
ครับผม
ปาตัวคุณพ่อมาไก่ครับแก มาฮอดหนองบัวลำภูอำเภอศรีบุญเรืองเด้อครับเด้อ นี่ครับ
วันที่เขาลงยูทูบ
20,000เท่าไหร่ก็พอ
26,500
26,500
ขายจะถือเดี๋ยวมันยังขาย
แม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อบ่ต้องแยกหรอกครับเอาไปน้ำกันด้วยจังเสีย
แยกก็ได้ตัว
งามๆนี่
ตัวมันแพง ลูกเก่งนี่เอาตัวนี้นะ
ครับผมพ่อมาจากตัว
สามตัว
โอ้ครับเดี๋ยวพ่อทายเด่นนี้นะครับเด้อโอ้งามครับครับผม เขาเอิ้นงัวหยังครับเนี่ย สายพันธุ์หยัง
เป็นลูกกระทบแล้ว
เป็นลูกกระทบเนาะพ่อเนาะนี่ครับผมลูกกระทบแล้ว นี่ครับลูกกระทบ นี่แหละครับซื้อซ้ำนี่แหละต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ นี่ครับผมงัวเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม โทรสอบถามคุณพ่อได้ครับผม ถือคักของเพื่อนนะถือคัก อันแม่นี่เดี๋ยวคุณพ่อ
แม่นี่ 16,500
16,500นี่ครับผม
แยกแม่มา
แยกแม่มาครับผม
แยกมาหมู่บ้านนี่ยังหูอยู่ แม่ใหญ่สูง160
16,500 นี่ครับผม แต่สิมีหลอดมีใบเบิดแล้วพ่อเนาะแต่ว่าห้อง
ไปว่างัวรุ่น
นี่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อโทรสอบถามพ่อแล้วได้เป็นตัวหู้เนาะคุณพ่อเนาะ แข้งขาก็ดีเด้อครับผม
แม่มาหมู่บ้าน บ่ฮู้ว่าเป็นที่เนาะ
โทรสอบถามได้เด้อครับเด้อนี่ครับผม คุณพ่อซื้อหยังก็พ่อ
พ่อพวน
พ่อพวน
เอออำเภอสว่างแดนดินครับผม
โยมเพื่อสว่างแดนดิน มาจากสกลนครครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะพ่อ เบอร์อีกนะ
065
065
016
ครับ
3328
3328เนาะพ่อเนาะ 16,000เท่าไหร่กันเนี่ย
16,500
16,500พี่น้องครับผม พ่อก็ซื้อย้ำถึกนะครับผู้อยากเลี้ยงเด้อครับเด้อ
ซื้อย่ามถือตัว
มันก็สิมีย้ำถึกย้ำแพงแต่ว่าย้ำถึกเขาก็ซื้อไว้นะพ่อเนาะเอามันๆเด้อพ่อเด้อ ครับผม นี่ครับผมเพิ่นว่าตัวละ 6,000 นะครับเด้อโอ้ นี่ครับ ผู้ใดสนใจนะครับเด้ออยากจะมาชมราคา ถึกๆอยู่อำเภอศรีบุญเรืองครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู เปิดทุกวันอังคารนะครับเด้อครับผม จักสิทายแบบใดพี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ถึงงัวถึงควายไปเบิดเลยครับผม นี่ครับ
ผู้ให้ยืนฐานทั้งหมดเลย
เนี่ยครับลองไล่เบิ่งได้ยังไงเป็นราคา
ครับผม อันชุดนี้ตัวละ5,000กว่าครับ
เนี่ย
ครับมีหนึ่งสองสาม 4,000กว่า
สามตัวนี้ราคาเท่าไหร่
แม่นครับตัวละ5,900ครับ
5,900 เด้อครับเด้อครับ
ครับ 5,900
พี่น้องครับผมหัวถึกๆตัวนี้
อันนี้4,900ครับ
4,900
ตัวแม่มีตัวแม่ตัวผู้ผสมกัน
นี่ครับ
แม่นครับ
4,900เนาะครับเนาะ
แม่นครับ4,900
นี่ครับผม
มีตัวเดียว
ละสามตัวนี้เด้
อันชุดนี้ก็ตัวละ5,900ครับนี่ชุดนี้
5,900เบิด
แม่นครับ5,900
นี่ครับผม
5,900
5,900ครับผม
ดักเมียบ่ทันได้ออก
โอ้ตีหลักเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยครับผม 5,900 งัวเฮาอยู่ไส
5,900 อยู่บ้านบักหยาอำเภอหนองวัวซอครับ
โอ้อยู่หนองบัวซอเฮานี่เนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ แม่น บ้านห้อยตีครับ
ตัว อันนี้ครับ
บ้านห้อยตี
บ้านห้อยตี
แม่นครับห้อยตี
ห้อยตีครับ
ครับมีในห้อยผู้เดียวแหละอยู่บ้านนะครับ
อยู่หนองบัวซอเนาะครับเนาะ
แม่นครับบ้านบักหยา
บ้านหมักหญ้าครับผมนี่ครับ
ครับ ซอยวัดอาจารย์เลื่อนแหละครับ ใกล้ๆกันเอาซุ่มนี้ว่าเนี่ย
ครับ
น้อยๆเอาปะ
นี่ครับตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันซุ่มนี้ผมห้องไว้ตัวละ8,700ครับมีหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ตัวนั้นครับ
นี่ครับผม
สี่ตัวนั้น
อีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับแมนตัวละ8,700
8,700ครับผมนี่ครับ
แมนครับมีแม่ม่านตัวหนึ่ง
นี่ครับ 8,700 บาทโอ้มือนี้เราเอามาหลาย
ให้พี่น้องเขาเบิ่งในใกล้ๆรถมีแต่ตัวงาม
นี่ครับผม ตัวนี้เท่าไหร่กันเนี่ย
ตัวนี้9,500แม่ม่านครับ
แม่มันสิออกลูกแล้วติครับ
แม่นครับว่ามัน3-4 เดือน
มัน 3-4 เดือน
ครับมาป๋าสวัสดีครับ
นี่ครับผม
ได้กี่ตัวแล้วป๋าวันนี้
ได้สี่ตัวพอละ
ตัวนี้แม่มันครับรับประกันท้องเลยเนาะมัน
แม่นครับรับประกันรับประกัน
นี่ครับผม
แม่มัน100%
ผู้ใดสนใจราคาเท่าไหร่ก็
ราคา9,500ครับ
9,500
แม่นครับ
ถือๆครับผมต่อรองได้
9,500 ตัวนี้ก็แม่นครับตัวนี้ก็19,000ครับนี่ตัวนี้
ตัวผู้นี่ 19,000ครับผม
มันตัวผู้ 900
นี่ครับผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ
ครับ
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ขายให้เพื่อนแล้วครับ12,200ครับ ครับขายแล้ว
12,200เพิ่นขายเรียบร้อยแล้วครับนี่
ขายแล้วครับขายแล้ว
นี่ครับผมตัวนี้เท่าไหร่กันนี่
ตัวนี้8,900ผมว่ามาหัน หนึ่งสองสามสี่ตัวเนี่ยราคาเท่ากัน
ราคา 8,900
แม่นครับราคา 8,900แม่นครับตัวเมียถือครับถือ
ตัวแม่ตัวนี้ ตัวแม่ตัวแม่ครับผมถือ
งามความ
8,000 กว่าตัวนี้ก็ตัวแม่เด้อให้เด้อ
แม่นครับตัวแม่เลยสี่ตัว
ผู้ใดสนใจครับเข้ามึงเดียวได้เบิดเลยครับนี่
แม่ทั้งสี่ตัว
นี่ครับผม
เอาเบอร์โทรป่ะครับ
เอาครับผมเอาครับเดี๋ยว ตัวละ 8,900
ครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
087
087
438
438
6454
6454
ครับผมบ้านบางหยาบ้านห้อยตีนะครับเด้อติดต่อไปได้ครับผม
บ้านห้อยตีครับผมผู้ใดอยากได้งัว
ครับ
ไปเลี้ยงครับผมไปเลี้ยงครับผม หรือทุกอย่างนะครับเนาะมันถือเคสจังใดได้ สนใจโทรสอบถามได้ครับช่องห้อยตีครับโอ้ คอกห้อยตีนะครับเด้ออยู่บ้านบักหญ้าหนองวัวซอเฮานี่ครับซุ้มนี่ก็ตัวละ 5,000 กว่า ครับผม มันเด้อพี่เด้อ ครับผมครับครับ ครับผม นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม ตัวนี้เปิดไว้หลายเป็นไงครับนี่พี่
ค่ะ
เปิดไว้หลายเป็นไง
ตัวนี้ขายแล้วค่ะ
ไม่ได้ขายเตี๋ย
ขายแล้วค่ะนี่ค่ะ ขายเหมือนกัน
โอ้ขายเท่าไหร่นี่
15,100 ค่ะ
ปาด หัวผู้เตี๋ย
ง้อผูค่ะ
15,000 มือนี้ครับผม ถือคักพี่น้องเลย ถือปันน้ำจักสิว่าจังใด นี่ครับผม เอา
ลูกแท้
ถือจังสิ คือจะแยกแม่แยกลูกแล้วน้อยเนาะเรียกได้จังสิก็ได้ พ่อตา ถามซื้อๆดอกขายเท่าไหร่นี่
ว่าไป6,000
6,000มันบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดิ6,000เป็นแต่สั่งแต่เบิ่งหน้าอยู่ผู้ตัวผู้ตัวแม่น่ะ
ตัวแม่ลูก
ตัวแม่ ลูกบางยังเกาะ
ตัวผู้
แม่น้ำโขง
ตัวผู้ <laughs> ลูกเพชรลำโขง โอ้ยเบิ่งด้วยแหละครับผม 6,000ว่าท่านพี่น้อง สมบูรณ์อีกต่างหากลูกเพชรลำโขง มีใบมีหลอดบ่พอ
ตัวนี้ก็ของพี่
อยู่น้ำเขาเนาะ โอ้ย ตกใจเบิด นี่ครับผมเลย 6,000เลยพี่น้องเอา
สาวเอามาเอาใจ
โอเคครับผม นี่ครับผมแม่ลูกดีครับผม
แม่ลูก
ลูกผู้ลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่ลูกเพชรแท้
ลูกเจ้าเพชรแท้
3เดือน
นี่ครับผม
ลูกได้3 เดือน
ตัวผู้ตัวแม่ก็
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่ครับนี่เด้อลูกเพิ่นครับผม
ตัวแม่โอ้ลูกงามเพิ่งพุ่น
โอ้ดึงหัวพี่นะครับดึงหัวพี่นะนี่ แม่สูงหลายไปเลยครับผม
140ครับ
140อ๋อตัวนี้ก็แม่นแต่มันมาก่อน
มาอันคอกเดียวกัน
หัวคอกเดียวกัน
ครับ
นี่ลูกเพชรแท้ครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้อ เอาไปพัฒนาไปเลี้ยงครับผม แม่ เพิ่งออกลูกได้เดือนแล้วครับนี่
ได้3 เดือนพอดีลูก
3 เดือนนะครับเดี๋ยวผมย่างเบิ้งไทยแป๊บนึงครับ นี่ครับ สูง140พอดีวันนี้ครับ
สูง 140
นี่ครับลูกเพชรแท้ป๊าดเบิ้งบันไทยแม่ด้วย ส่วนมันอ้วนเต็มขึ้นมานี่ครับผมแม่ลูกเปิด นี่ครับผมท้ายไงท้ายเปิดดีครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้47,000ครับ
47,000
ครับ
แม่ลูกลูกแม่แม่สูง140 47,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
088
088
3196
3196
535
535
ครับห้อยมนัดผู้เขียวเนาะ
ห้อยมนัดผู้เขียวครับผม40,000เท่าไหร่ก็
47,000ครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อนี่ครับผม ป้าตัวแม่บักใหญ่ครับ
เอาพอเอา
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ
มันรถ ไม่ต้องได้ตัดสินใจยาก
กิ่งกลางสอบถามได้
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ก็จับเงินไปเลยคนคือจังไหวเพิ่นได้อันต่อ
เอา
ครับจับ
ได้ขายแล้วตี
บอกอีพอแล้วที่เอาแล้ว43,000
โอ้ครับเพิ่นขายแล้วครับบัตรที่นี่เรียบร้อยครับผม จำกันเรียบร้อยแล้วครับเอาโอเคครับมันเป็นตะเลี่ยงแล้วพอแบบเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นตะเลี่ยงครับผม นี่ครับผมเอาโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อผู้ใดสนใจครับ
ขายเบิ้ล47
ครับผม คัดสั้นกับเท่านี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวนัดหน้าบ่าวโจจะพามาเบิ่งใหม่ครับผม
ชนครับชลบุรีอย่างเดียว
นะ
เอาไปวิ่งประกวด
ว่าจะหยุดกล้องครับผมเห็นควายแม่นี่เด้อครับแล้วสูงเท่าไหร่ครับผมยี่วัน
สูง147ครับผม
147เบิ่งครับ
ครับผม
ได้ลูกมาจากตัวเลยเนี่ย
ลูกแรกครับลูกแรก
ควายลูกแรกเด้อครับเด้อ
แขวคู่เดียว
โอ้ยสูงครับครับผมเบิ่งด้วยแหละครับ147
ครับผม
เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผมลูกตัวแม่อย่างดี
แมน
นี่ครับผม เบิ่งบันท้ายครับเบิ่งบันท้ายครับเบิ่งด้วยนะ แม่ลูกลูกแม่
ไว้สายชลบุรี
เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้ 55,000ได้โจ
55,000
ครับผม
สูง147
47แม่เบิ้นซื้อมา250,000
เบิ่งครับผมโอ้ย ควายสายชลบุรีติ
ครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับอ๋อ
086
086
983
983
6548
6548ครับผมโอ้
เหลือกันหาซาลีให้น้องแน่นี่ดอนนี่สองคู่นี่ครับ
สูงยาวเขาดีเอามัดไว้ก่อนครับผมนี่ ครับผม ตัวมาพอควายสูงครับผมสายชลบุรี147ลูกแรก
ลูกแม่พร้อมครับ
ครับลูกแม่อย่างดี
เนี่ยคู่นี่ครับเนี่ย ลูกแก้วฟ้าครับเนี่ย
ควายดอนครับผมลูกแก้วฟ้านี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตา
ลูกแก้วฟ้าพญาควายเผือกมีใบมีหลอดนะครับเด้อ
นี่ครับผม ได้จากปีแล้วเนี่ย
ไว้ได้13 เดือนครับ
13 เดือน
ครับผม
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับ
กิ่งกลางสอบถามยี่วันได้เปิดไว้เท่าไหร่นี่
ครับผม เปิดไว้22,000ครับ
22,000
ครับผม
มีใบมีหลอดลูกแก้วฟ้า
มีใบมีหลอดลูกชายแก้วฟ้าพญาควายเผือก
ครับผมเอาเบิ้งตัวนั่นดีครับผม
ครับตัวนี้
นี่ครับผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ
ตัวเมียครับตัวเมียเนี่ย
ตัวนี้ตัวเมีย
เพิ่งแยกแม่มาแทงดังไม้ เพิ่งแทงดังไม้ไหมครับเนี่ยเขาเลยเป็นเสียก
เปิดไว้หลายเป็นไดเนี่ย
เปิดไว้ 15,500ครับ
15,500
แมนครับ
นี่ครับผมเอาไปเป็นคู่เลยครับเลี้ยงแบบนี้ครับผม
ครับผมปอดเป็นดอนปอดดอนไฟ
ครับผมดอนสะอาดดีครับผม
บ่มีกะมีหยังครับเนี่ย
เขาแก้วเล็บแก้วเอาเบอร์โทรศัพท์อีกเนี่ย
ครับ086
086
983
ครับผม
6548
โอเคครับผม
ครับผมขอบคุณครับบ่าวโจสวัสดีครับบ่าวโจครับ
มันๆนะครับเด้อ ครับผมครับ สวัสดีครับไอ้เปียดครับผมให้เต้ยครับ <laughs> ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
แม่ด้วย
อ๋อตัวแม่เตี่ย อู้ ม่านบ่ครับ
มันครับท้องได้3-4 เดือนแล้ว
ท้องพ่อใด
ท้องยอดรัก
ยอดรักนี่ผสมจริงหรือว่าหลอด
รอดครับ
มีใบมีหลอดครับผม นี่ครับผม ได้อีพอได้อย่างไร โอ้ควายดอนแต่ ผสมเจ้ายอดรักครับผมมีใบมีหลอดอ๋อ จะส่งไปไหนเลยล่ะนี่ครับผมเอา ควายได้ลูกมาจากตัวเลยนะครับเนี่ย
สองตัว
นี่ครับมีใบมีหลอดสูงหลายเป็นไดเนี่ย
143
143นี่ครับผม โอ้ใหญ่ดีครับผมอ้วนต้นสมบูรณ์ เบิ่งบันไทยด้วยครับ เออถูก เปิดเวลาเป็นในฮอตเต้ย
ได้83,000ครับ
83,000นี่ครับผมตรงนี้ครับ โอ้ใหญ่ครับครับผมใหญ่ครับ 83,000ท่องรับประกันท่องมานี่
รับประกันครับตรวจแล้วครับ
ตรวจเรียบร้อยแล้วท่องจะเดือนก็
ฮะ
ท่องจะเดือนก็
เนี่ยเบิ่งเพียง
อ๋อ ภาษา
ที่24
24 ตุลานี่ครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
094
ครับ
526 8862ครับ
เปิดไว้
83,000
83,000ห้อยเต้ยผู้เขียว
ครับผม
กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อเอามาจากตัวเมื่อนี่
มาตัวเดียวครับ
มาตัวเดียวครับผมเอามันๆนะครับเด้อ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม นี่ครับผมพี่น้องครับ FC ครับผมในท้ายบัตรสุดท้ายเนาะครับเนาะ กระสั้นกับตอนนี้ครับผมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามในบ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ